เขาเป็นนาคตัวหนึ่งนะ องค์หนึ่งนะเว้ย ที่มาเกิดในเมืองมนุษย์นะเว้ย จริงนะเว้ยเอเนี่ย แต่เขายังสับสนอยู่ว่า กำเนิดเกิดมาด้วยอย่างไร
ผมไม่มีสัมผัสอะไรเลยครับ
มันก็ด้านมันด้านหน้าถึงมันก็ต้องมีไม่มีแล้วจะชอบได้ไงใช่ป่ะเออ
ไม่มีเสียง คือก็ทำทำหน้าที่สื่อไป
ใช่แล้วเราก็ขอท่านก็ได้ทุกที แล้วยังว่าว่าไม่ใช่อีกเหรอ
ครับ
รับเถอะลูกมีญาณให้บอกเรา มีสิ่งไม่ดีให้บอกเรา มีให้เราให้ให้มองเห็นสามตาให้มองเห็นใครชั่วใครดีใครร้ายใครแอบปองร้ายใครคิดร้ายใครคิดไม่ดี
เดี๋ยวผมสามารถเข้าไปข้างในได้โดยโดยมีพี่เขานำ
ใช่เดี๋ยวให้ลูกศิษย์นำไป
นำทางแต่ท่านท่านจะนั่งอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
ท่านท่านนั่ง ท่านนั่งทำอะไรครับ
แล้วนะ
ขอถามท่านผู้ชมฮะ
เด้อ
<laughs>
<laughs> เอาละ เอาภาวนา
ขอบพระคุณครับ
เอา